วะเทวานังเทวานุภาวังอัตโค
ภะคะวา
อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกตาตปาสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวาหิริโกปินาปฏิชาคณทัง อาชมยาอปัจจเวคิตวายโยปิน
ทปาโตปริ
พุตโต โสเนวะทวายานมัทายานมันตนายานวิภูสนายา ยาวะเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุภรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน
จะเวทนัง
นาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาชมยาอปัจจเวคิตวายังเสนา
สนังปริพุตัง
ตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายา อุณหาสาปฏิฆาตายา ทังสมากสวาตาตปาสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆา
ตายา
ยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสันลานารามัทธัง อาชมยาอปัจจเวคิตวายโยคิลานะปัจจยเพสัจจปริคาโรปริพุตโต โส
ยาวาเทวา
อุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัจจปรมตายาตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัม
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
มาสัม
พุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง
คัจฉา
มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจฉา
มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง
คัจฉา
มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง
คัจฉามิตติยัม
ปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวะคาตาเสวเตนิทนโมมหา
สังฆา
สาปิวิสุทธศีลทินิโนนะโมโอมาตยารันทาสรตนันตยา
สสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตุ
ตยาสปินะโมการามภาเวนวิคาสันตุปัน
ทวาน
นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเต
เช
นวิธิมิโหมิ เตชวาเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนิยานังเอตามังคลมุตตมังปฏิรูป
เท
สวาโสจะปุมเพจะกตปุญญาตาอันตสัมมาปณิติจะเอตัม
มังคลมุตต
มังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสี
ทิโต
สุภาสิตาจยาวาจาเอตามังคลมุตตมังมาตาปิตุปาทานังบุตตทาราสสังฆโหอนา
กุลา
จะกัมมันตาเอตามังโนตรังธรรมจังกัง ปวันติตังอัมปติวันติยังสมเน
นวาพรหม
เนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุ
นาวา
เกนะจิวาโลกาสเมนติหเตนะคะเนนะเตนะโมโหน
เตนะยาวะพรหม
โลกาสันโตอาภูคาทิอายัญจัตสสหัสสีโลกธาตุสัง
กัมปิสัม
ปะกัมปิสัมปเวทิอัมปมาโนจะโอลาโรโอ
ภาโสโลเก
ปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโค
ภะคะวา
อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย
ติ
วัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายสมโตโกนทัญญาสอัญ
ญาโกน
ทัญโยตเววนามังอาโหสิติยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา
สะเกสุวายังรัตนังปณิตาโน
สมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังมณีตังเอเต
นะสัจเจนะสุวั
ติโหตุขยังวิราคังอมตังมณีตังยถาจคาสากยมุนีสมา
หิโตนะเต
นะธรรมเมนะสมาธิกินจิธรรมปิธรรมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัน
เจนะ
สุวัติโหตุ
ยังพุทธ
เสโทปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมะอุสมาธินาเตนะสโมนเวชติ
ธรรม
ปิธรรมเมรัตนังมณีตังเอเต
นะสัจเจนะสุวั
ติโหตุเยปุคลาอัตสตังปัสสัทธาจันตาริเอตานิโย
คานิโห
โหติเตทังขินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิ
มหาพลา
นิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัน
เจนะ
สุวัติโหตุ
เยสุปยุตตามนัสสะ
ทังเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตัง
วิไทย
ละลักขามุทาเนพุติงปุญ
ชมานาอิธรรมปิสังเทรัตนังปณีตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณัง
นวังนาทิสัมภวะ
วิราตจินตายติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมป
ทิโป
อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกรณียมาตกุสเลนยันตังสัน
ตังปะทังอภิสเม
เมจะสะโกอุชูจะสุหุโชจะสุวโจจะสมุโทอนาติมานีสัน
ตุสโก
จะสุภโรจะอาปกิจโจจะสันละหุกโหติสันติน
ริโย
จะนิปโกจะอาปะคาโภกุเลสุอนันุกิโทนะจะคุทะ
สมาจาเร
กินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัตโยสุขิโนวะเขมิโน
โห
ตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาติ
ตัสสาวาทะวราวาอนวเสสา
ติคาวาเยมหันตาวามาจิมาราสกาอนุกตุลาทิตาวาเยจะ
อธิ ทาเยจะทุเรว
วสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสี
วาสะ
เพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิกุเพ ทนาติมันเย
เยทการทตินังกินจิพยาโร
ท โรสนาปฏิกสัญญานาญมัญญาสทุกขมิเจยมา
ตายถา
นิยังพุทธังอายุสาเอกพุทธมนุราเกเอวัมปิสัม
ปะภูเต
เตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญ
จะสัพพโล
กาสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริ
ยันจะ
สัมปาทังอเวรังอสปันตังเตทังจรังนิสินโนวา
สยานโนวะ
ยาวตาสวิคตมิโตเอตังสติงอธิเตยพระมเม
ตังวิหา
รังอิธมาหุทิทินจะอนุปคัมมสีลวาทา
สเน
นะสัมปันโนกาเมสุวินัยเททังนหิชาตุคา
ภาสยะ
ปุณเรติติวิรูปเกหิเมเมตังเมตังเอ
รา
ปเทหิเมชามยาปุนเตหิเมเมตัง
เมตัง
กันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเม
ตัง
ทิปาทะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตัง
เมตัง
พหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมา
มะหิง
สิติปาทะโกมามังจตุปะโทหิงสิมามังหิงสิปะหุม
ปะโทสะ
เพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพันธรานิปัสสันตุมากินติปาปมา
ขมะ
อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโน
ธัมโมอัปปมาโน
สังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอาหิวิชิกาสต
ปฏิอุณนานา
ทิสรภูโมสิกากตาเมรังคากตาเมปริน
ตาปฏิ
กมันตุโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตา
นัง
สัมมาสัมพุทธานังอุเเทตยัญ
จากุมาเอกราชาห
ริสวันโนปทวีปภาโสตังตังนามา
สามิหเร
สวันนังปทวีปภาสังตยาชกุนดาวิหเรมุติวสังเยพรหม
นาเว
ทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมัง
ปาลยันตุนามา
ตุพุทธานังนามันตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโม
วิมุตติยา
อิมังโสปริตังกัตตวะโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโน
ปัทวีป
ภาโสตังตัง
นามาสามิหาเรสวานังปัทวีปภา
สังตยัญจักขุตาวิหเรมุราติเยพรหมนาเวทกุสาปธรรมเม
เตเม
นะโมเตจะมังบาลยันตุนะมันตุพุทธานังนะมันตุโพธิยานะโม
วิมุตตานัง
นะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะโม
โร
วาสมกะปะยิติภวตุสัมปมัง
คลารา
คันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัส